เอาละฮะกับสี่คุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Pat Gaming กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มากับ skin ใหม่กันอีก เช่นเคยนะฮะผมนะ ก็วันนี้ก็จะมาถ่ายโปรเจกต์เอาชีวิตใน map เขาลวละละแล้วนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ lag เกินไปนะครับตอนแรกเราก็ต้องมาตัดสมัยก่อนเลยนะฮะผมนะฮะ มา เวลาเราเอาชีวิตรอดนี่เราต้องตัด กูรำคาญมึงจริงๆเลย spider กูจะลงไปฆ่ามึง นะฮะ ก็ถามว่าไปโหลดมาจากไหนนะเพื่อนโหลดได้รับผม แล้วไปเจาะเราจะไปเกาะไหนกันดีนะฮะคุณผู้ชมเราจะไปเกาะ นี่ดีกว่า ฮิโมะนะฮะ นะฮะฮิโมะนั่นเองนะครับ เรามาครับ โต๊ะสครับกันหน่อยดีกว่านะแคะนะแคะนะแจ๊ วางตรงนี้โอเค นะฮะ ถ้าเกิดผมแบบ ไม่ได้ค่อยได้แบบเล่นก็ขออภัยนะครับพอดีว่าจังไหนวะเฮ้ยเรากูจะไปก่อนหุ่นยังไงวะ กูอยากได้น้ำแล้วก็ลาวามากเลยเฮ้ยลาวามันมีอยู่ตรงนี้นี่หว่า อันนั้นน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายต้องเรียกก่อน อ่ะมา ครับ จังนี้ก่อน เขาเรียกว่าจังไดวะ เอาเป็นว่านะครับตัดไม้ไปเลยนะไม่ต้องกลัวมัน สูญพันธุ์นะครับ สูญพันธุ์เลยล่ะ สื่ออะไรล่ะโถ โถถูถัง นะฮะนะฮะอย่าเฉยๆ ครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมอาจจะโทรคุยกับแฟนนะครับก็รอฟังเสียงนะครับคุณผู้ชม นะ รอฟังเสียงกันโดยดีนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว่าแฟนผมจะเสียงจะเป็นยังไง นะ อย่างนี้นี่เองนะคุณผู้ชม มาเพื่อที่ไม่ให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แหลกนะผมก็จะมาเล่นในขวดแก้วเอานะครับผม โอเคนะ5 4 3 2 1โทรแล้วนะครับคุณผู้ชม ผมโทรแล้วนะครับ นะรอ นะครับรอสักครู่นะครับคุณผู้ชมเฮ้ยโทร แบบนะฮะฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล เงียบ ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ยินบอ ได้ยินหรือเปล่าครับ ตอนนี้กำลังอัดคลิปอยู่นะครับ <laughs> ให้ความร่วมมือด้วยนะครับ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ What the heck ฮัลโหล ฮัลโหลจ้า ฮัลโหลจ้าแดง ฮัลโหลครับ เนี่ยเราก็จะฟังเสียงกูกกันไปก่อนนะฮะ ฮัลโหล พูดหน่อยจี ถ่ายคลิปอยู่นะ ถ่ายคลิปอยู่นะ
ไม่ลงนะ
ลง ถ่ายเอาชีวิตรอดก็ต้องลงสิคะ
ไม่
ถ่ายอยู่เนี่ย อ่ะ ฟังเสียง
ไม่เอา
ฮัลโหล สวัสดี อย่างเงียบดิ <laughs> อ๋อ
อะไร
อย่างเงียบดิ
ไม่เอาไม่พูดเลยไปเถอะ
ฟังเสียงกันชัดๆนะฮะ ฮัลโหล
ไม่พูดเลย
พูดสิ
อะไร
<laughs> นะฮะ นะฮะ
อะไร
นะฮะ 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 ได้ยินเสียงแล้วนะฮะ คุณผู้ชมนะฮะ นะฮะ เสียงเป็นยังไงบ้างฮะ คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะฮะ ได้ยินชัดเจนไหมฮะ ฮัลโหล ทำจังไหนอยู่
อะไร
ทำจังไหนอยู่
นอน
นอนทั้งวันนะครับ กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน นะฮะ
ป้า
เฮ้ย ต้นไม้ต้นนี้มันไอ้นี่วะ กินแล้วก็นอนฮะ
จะลงนะเว้ย
ท่านผม กินแล้วก็นอนนะฮะ ลงสิคะ ไม่ลงไม่ได้
ไม่ลงนะ
นี่ถ่ายมาครึ่งคลิปแล้วเนี่ย ถ่ายมาครึ่งแล้วเนี่ย ไม่ลง ไม่ให้ลงคงไม่ได้อะนะฮะ นะฮะ นะฮะ นอนทั้งวันนะฮะ ป่าเราจะไปเกาะ หิมะกัน นะฮะ นะฮะ คงไม่ลงคงไม่ได้นะ โอ้ยชีแหลก ฮัลโหล ลงนะ คลิปนี้ลงนะ เคนะ เฮ้อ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 เฮ้ยชิบหาย ลืมทำพวก เว้ยเว้ยเว้ย รอดูคลิปแล้วกัน
ไม่รอไม่ดูด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยเชี่ย <laughs> จะทำแผ่นนี้มาทำไม คอยดูนะ มันจะมีเสียงใครก็บ่รู้ออกมานะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะมีเสียงใครก็ไม่รู้ นั่นนะออกมานะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าใจไหม รอดูรอดู แล้วจะรู้ว่าลงหรือไม่ลง
ไม่ดู
คิคริ
ไม่ดู ไม่ดู
โอ้ยเชี่ยขาผิด ก็แล้วแต่นะ <coughs> นะเราจะค่อยๆไปกันเรื่อยๆ ทำอะไรเสียคู จุ๊บจุ๊บ ต่อไปเรื่อยๆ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 นะฮะเรื่อยๆนะฮะนะฮะ เรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เงียบตลอด
อะไร
ไม่พูดอะไรมั้งเหรอ
ไม่พูดไม่อยากพูดอะไรเพิ่งตื่น
จีชีนะ บ้าละคนอะไรก็มาจากเรียนแล้วนอน
จริงๆเราเนี่ยแหละ
โถโถ น่าสงสาร
ง่วง
พระเจ้าโถโถถัง จึ๊บ จึ๊บ ตอนนี้เราก็มาถึง เกาะหิมะแล้วนะฮะนะฮะ เราจะขึ้นไปขโมย โอ้ยเฮียจะละลายแล้ว จะละลายแล้วอะไรแวะเสียด ป้าติโถโถถัง ฮัลโหล
ว่า
พูดอะไรหน่อยสิ
ไม่พูดเราเพิ่งตื่นง่วงมากเลยตอนเนี้ย
นอนทั้งวัน นี่ถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธหยุดนี่แบบนอนทั้งวันเลยใช่ไหม
ใช่ นอนแบบว่าทั้งวันทั้งคืน
ชัดเจน ชัดเจนว่านอนทั้งวัน กูเปิดหมดแล้ววะเนี่ย ทำไมไอ้พวกกากๆมันยังไม่เกิดกันอีก เอาเป็นว่าเราไม่ท้า โว้ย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 เฮียเฮียเฮีย เดินดีๆอย่าตกนะ ใจเย็นๆหน่อยสอง จีจีนะ พูดอะไรหน่อยก็ได้ไม่ต้องเงียบ
ไม่มีอะไรจะพูด
พูดอะไรก็ได้เร็วๆอยากฟังเสียง
พูดอะไรก็ได้
อย่ากวนตีน เท้ามันกวนไม่ได้ ก็ถูกของเขานะครับเท้ามันกวนไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ยเหี้ย เท้ามันกวนไม่ได้ ทำไมเท้าถึงกวนไม่ได้
แล้วแต่เลยอะ
เอาถามว่าเพราะอะไรล่ะ ไม่ได้ถามว่าแล้วแต่ไหม
ก็ไม่รู้ไงก็เท้ามันกวนไม่ได้อะมัน
ทำไมมันถึงกวนไม่ได้
ส้นตีนมันกวนไม่ได้
ทำไมส้นตีนมันถึงกวนไม่ได้คะ
กวนไม่ได้
เพราะอะไรครับ
ส้นตีนไม่รู้ค่ะ ก็มันกวนไม่ได้ไงมันถึงกวนไม่ได้มันกวนไม่ได้นี่
อ้าวแล้วคนพิการไง
พูดมันกวนไม่ได้มันกวนไม่ได้
คนพิการไง
ส้นตีนมันกวนไม่ได้
คนพิการเวลาเขาอยากทำขนมเขาก็กวนไม่ได้ดิ
คนพิการมันก็กวนไม่ได้ ส้นตีนมันเอาไปทำขนมไม่ได้นะคะเอาไปกวนแทนไม่ได้
ไม่ใช่หมายถึงว่าคนพิการไม่มีแขนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องใช้เท้าอ่ะ เวลาคนอ่ะเวลาคนให้เข้ากันก็ต้องใช้เท้า
บ้า
เอ้า
แขนเขาไม่ได้หายไปทั้งหมดนี่เขาหายไปนี่เขาหายไปประมาณ ข้อแล้วก็ขึ้นมาหน่อยหนึ่งเขาก็เอาแบบว่าเหมือน
ขอ
ปากก็งาบได้ป่ะ
ถ้าปากเขางามได้ไง ปากคนเลย
ก็ใช่ไงแล้วมันไม่ต้องใช้เท้าก็ได้นี่
ก็ แบบ
ทรีนมันเลยกวนไม่ได้
บางทีแบบเขาไม่ถนัดไงอะไรเงี้ย
โอ้ อย่างนั้นเริ่มกินเลยดีกว่าไหม
<laughs> เผื่อเขาหิวไง
โอ้กินอะไรก็จะไม่กินอ่ะ
ไม่แบบอุ๊ยวันนี้อยากทำด้วยฝีมือตัวเองฝีมือตัวเองอะไรประมาณนั้น
อืม
แสดงว่าเขาโคตร
ทำก็ทำด้วยเท้าก็
แสดงว่าเขาโคตรเก่งเลยนะ เวลาคนที่จะทำได้นี่ต้องมีฝีอยู่ที่มือก่อน ถึงจะทำได้ ใช่ไหม
ใช่
เพราะอะไรอะ
ฝีมือ
ถ้าไม่มีฝีอยู่ที่มือก็ทำไม่ได้ เชื่อปะ
ฝีในที่นี้หมายถึง
ฝีในที่นี้หมายถึง
ฝีในที่นี้หมายถึงอะไรวะแป๊บนึง
เรามาฟังเขาพูดกันนะครับ
ฝี ในที่นี้หมายถึง เอ้ย
เรามาฟังเขาพูดกันนะครับว่าเขาจะอธิบายให้เราฟังกันยังไงนะฮะ
ไอ้ควาย
เราจะรอเขา เวลาที่เขาพูดนะครับ เขาจะพูดอะไรออกมาให้เราฟัง บอกว่าอย่าทำเสียงอะไรที่มันแบบเฮ้ย แน่
อะไร
ทำอะไรก็ไม่รู้
ทำอะไรอย่างวะ
เสียงอะไรดูดูดูเลย
แค่ร้องเพลงแค่นั้นไม่ได้เลยไง
ให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูนะครับว่าเขาร้องเพลงจริงหรือเปล่า นะฮะย้อนกลับไปดูเมื่อตอนที่เขาทำเสียงจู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 นะฮะ แล้วบอกผมด้วยว่าเขาร้องเพลงอะไร เออร้องเพลงอะไร เพลงบ้านใครเพลงกันมันนะ มีคนที่ไหนเขาร้องเพลงกันนะฮะ
ใครฟังออกนี่ถือว่าเมฟ
ใครฟังออกที่ถือว่าเมฟเออใช่ ใครฟังออกก็เขียนมาด้วยนะว่าร้องว่าอะไร
มาได้ไงฟังออก
ผมพอจะเดาออกว่าเขาร้อง ชัวร์ป้าบ
มั่ว
วันนี้ก็ต้องพอแค่ก่อนนะฮะ ใช่ไหม พอแค่นี้กันก่อนใช่ไหม ฮัลโหลใช่หรือเปล่า
ไม่รู้ ไม่รู้
ไว้เจอกันใหม่คลิปไหน
คลิปหน้า
สำหรับวันนี้
บ๊ายบาย
<laughs> ฝากกด
ไลค์กดแชร์กด Subscribe
พูดดังๆอีกรอบ
ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe
อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ๊ายบายครับผม